สวัสดีแม่มาจากนครสวรรค์ไม่เคยพลาดสักงานเนาะ
นครสวรรค์ จ้า
วันนี้ไม่ลืมแว่น
เอาแว่นมาด้วยแล้วพรุ่งนี้จะตามไปถึงนู่นด้วยโคราชด้วย
อ๋อพรุ่งนี้ไปโคราชด้วย
ครั้งที่ 8แล้วนะครั้งที่ 8
อ๋อนี่มาครบทีมเลย
มาครบทีม
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มาตั้งแต่8 โมงน้องออกจากบ้านอ่ะ
8 โมงออกจากบ้านนครสวรรค์มารถอะไรกันคะ
รถส่วนตัว
รถส่วนตัวแล้วใครขับมาหรือว่าเหมารถตู้
ลุงใหญ่พี่ชาย
อ๋อพี่ชายมากี่คนคะเนี่ย
สี่
4 คน
สี่คนอ๋ออันนี้นั่งบัตร VIP เลยป่ะ
ค่ะ
ใกล้ชิดไรอันเลย นอนหลับไหมเมื่อคืน
หลับ
พักผ่อนต้องพักผ่อนเดี๋ยวเบาหวานขึ้นพักผ่อนให้ดี เกือบแล้วเกือบเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ทำไมอะไม่ได้นอน
เป็นเบาหวานกินลำไยเยอะเบาหวาน
อ๋อ
แต่ต้องมางานนี้ต้องมา
อ๋อ
สองงานติดไปเลย
เราวัดความดันอะไรปกติ
จะมาเยียวยาไง
จะมาเยียวยาเต้นให้หายเบาหวานเลย
อ๋อ
ความดันถี่อยู่อ่ะดันถี่
พอเจอไรอันแล้วจะหาย
หาย ก็ดูคนแก่บางคนนั่งรถมาดูไรอันอ่ะ
นี่ FC ไรอันสวัสดีค่ะอันนี้มาจากไหนคะ
สป
สมุทรปราการไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลเจอไรอันกี่ครั้งละ
หลายครั้งแล้วค่ะ
หลายครั้งละ
ไม่เคยพลาดไม่มีพลาดอยู่สองงาน
มีพลาดสองงาน
ที่ไปลำบากจันทบุรี
อ๋อ จันทบุรีเนาะอันนั้น
จันกับพิจิตรไม่ได้ไป
อันนั้น
จันทบุรีแล้วได้เครื่องแบบใหม่นะลูก
ได้เครื่องแบบใหม่เนาะได้รองเท้าบูทด้วย
ใส่เท้าบูทไง
มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนั้นเห็นถึงความรักกันเลยเนาะ ไม่รักจริงไม่อยู่นะมันนั้นอ่ะ
ที่อื่นว่าหุ่นดี
ดูบรรยากาศแม่แม่คนนี้ก็ไม่เคยพลาดเนี่ยคนนี้ไม่เคยพลาดตั้งงานคนนี้ก็มาบ่อยนี่
นี่ยูนสี่ครั้ง
อ๋อ FC ดูบรรยากาศ FC ไรอันมีอายุ20ไหม
น่านั่งคนเดียวมาคนเดียว
ขอถ่ายรูป นี่ แม่วินาเตรียมแบงค์มาวันนี้เตรียมมากี่หมื่นคุณแม่
อันนี้ของมือนะ
ของ
คอของ
คอสายสั้นไปไหมแม่
ใช่สายสั้นไปแม่
แม่เอาได้ไหมเอาได้ได้
เคยแล้ว
ได้แม่เขากะถูก
ของไอ้ทิป
แล้วก็อันนี้ก่อนคนนึง
อันนี้
ให้แม่แล้วนะ
แม่ไม้เก็บไหนตังอ่ะ
โอ้
ยังไงมาใส่กระเป๋า มาไม่ให้พี่ลินถือนะมาจะได้ไม่งง
พี่ลินช่วย
ไม่เขานี่เขาเดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าให้เราทำอะไร
เดี๋ยวเขามาให้จัดระบบ
ก็หาไง
จ้ะ
หนูหาชื่อ
อันนู้นอ่ะ
เอาหนู
นี่ของใครคะ
อันนี้
ทิปกับพี่แอล
อันนี้คนไม่สั่งก็ทำมาเผื่อใช่ไหม
สั่งไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่สั่งที่มีส่งแบบมาใช่ไหม
อ๋ออันนี้เขาไม่ได้สั่งแม่นี่เขาขอแลก
ไม่แม่รู้เพราะว่าพี่
เอา1,000เดี๋ยวให้หยิบให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้
แต่ว่าที่เขาโอนเงิน
ค่ะภูเก็ตค่ะ
เขาติดชื่อ
อ๋อแต่ไลฟ์สด
ต้องไปติดเองนะ
จ้ะ
ทีละคนนะ
เดี๋ยวแม่เขาจะงงโอ้อันนี้สวยมากเลย
แอลอยู่ไหนแอล
นี่แอลนี่แหละหนูจะไปให้เขา
แอลใส่คอไปเลย
แอลโอนเงินมาแล้วค่ะกะทิ
แอลใส่คอไปเลย
ให้ตังค์มาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองคนเขาโอนเงินมาแล้ว
ทิป
แล้วก็นี่มีสองแอลนะ
ป้าพัน
นี่ใคร
นี่1,000อันนี้ขอแลก 1,000
เดี๋ยวใจเย็นคนนี้ของใคร
สวยเนาะ
น้องแอลนี่ก็แอล
แอล
นี่เนี่ย
ทำไมมีแอลสองอัน
ทำไมสองแอล
ไม่
แอลคนนี้เท่าไหร่
ใครที่สั่งไว้อย่างเงี้ยที่เป็นรูปหัวใจ
ต้องเขาแจ้งกัน
เดี๋ยวดูในนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ดูโฉนดก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวสับสน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
เขาจะรู้
แม่ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้ให้ใครผิด
ทิปเหรอแม่
แข็งแรง
ทับทิมมาก
แต่ตา
2,000
แข็งแรงตามอายุ
ไปตามไว้นะกูเก็บเสถียรหรือยังคะ
เกษียณ2 ปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวดูโทรศัพท์
สาวจัง
สาว
เดี๋ยวดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
หนูคิดว่าอันนี้2,000ที่
ลองนับสิลองนับสิ
ไม่ใช่2,000 2,000 2 อัน
นี่ ตรงนี้มีแบงค์ให้สำหรับแลกเลยนะคะใครมีเงินสดมาก็มาแลกตรงนี้แล้วบางคนก็ฝากทำนี่ FC ไลอัน มีแม่วีนาช่วยทำอะไรให้ไลอัน
จะได้ไม่งง
โอ้ถ้าเกิดแม่วีนาฝากให้เรา แม่ใครมีเงินสดอยากได้พวงมาลัยก็ต้องมาหาแม่วีนานะคะแม่วีนาเตรียมมาลัยสวยๆให้ เอาเงินมาแลกตามจำนวนเลยไม่คิดค่าทำไหนดูอันนี้
แบงค์ใหม่ด้วยแบงค์ใหม่สวยด้วยแบงค์ใหม่สวยมากเลยค่ะ
อันนี้2,000อันนี้ออเดอร์ไปล่วงหน้าไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วบอกแบบหรือว่าแม่ทำให้เอง
หาแบบไปให้แม่ค่ะสวยมากค่ะทำสวยกว่าแบบค่ะ
คือริบบิ้นนี่แม่แต่งให้แม่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ค่ะแม่น่ารักมากเป็นแฟนคลับที่น่ารักมาก
น่ารักมากเลย
แต่งเกินตัวอย่างค่ะ
ทำงามกว่าของจริง
กว่าตัวอย่าง
คุณเกดเอาสกอตเทปมา
มีเดี๋ยวคุณเกดเอาให้
คุณเกด
โอเคโอเค เดี๋ยวเนี่ยจำเขาไม่ได้เลยก็ไม่คุ้มหัวโอ้ยของพี่ลินไหนดูดิพี่ลินอันนี้งบประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
10,000 บาทค่ะ
10,000 บาทสวยมากเลยเพื่อลูกชายวันนี้ Meet and Greet เต็มที่เลยโอ้โหสวยมากๆเลยแม่วีนาทำชื่นใจเนาะ
ชื่นใจค่ะชื่น
ชื่นใจนอนหลับไหมเมื่อคืน
ตื่นเต้นไม่หลับเลยหยิบเสื้อผ้ามาเตรียมไว้แต่เย็นเลย
สงสัยพ่อกับลูกชายเต้นไม่หยุด <laughs> ซ้อมไม่หยุด
ใช่ไหมซ้อมไม่หยุดเลย
แม่วีนาทำเก่งมากเลย
สวยสวย
วันนี้หลายคนแปลงร่างจำไม่ได้เนี่ยดูวรรณาเนี่ยใครไม่เคยเห็นวรรณาในลุคนี้ดูเลยเขาสวยจนจำไม่ได้เลย <laughs> ปกติก็คุมหัว วันนี้มาในม่านใหม่ค่ะพร้อมช่อดอกไม้เนี่ย <laughs> ช่อดอกไม้แม่อังเขาไม่สบายวันนี้แม่อังไม่มาวันนี้พี่พรก็สู้ๆพี่พรก็แผลหายแล้วนี่แม่วีนาเขาเตรียมแบงค์ให้คนแรก
แม่เดี๋ยวเอานี้ครับ
จะให้ครูเกศไปประชาสัมพันธ์ไหม
ได้
ได้ดีแม่
แม่คนเนี้ยเขาดิ้นเก่ง
หัวแตกก็ไม่เกี่ยวเพราะขามันไม่ติด
แม่ยังวัยรุ่นอยู่งานที่แล้วนะก็หัวแตกงานที่แล้วก็หัวแตกพอรุ่งเช้ามาก็เต้นเลยอั้นก่อนก็หายเลย
ลูกต้องเข้าใจแม่ยัง
เห็นไหมเห็นไหมไรอันโอบยังหนักเลยอ่ะ กอดแบบแนบแน่นเลย
หายเลย
แม่ยิ้มเลย
ได้ลูกกอดได้หายเลย
ลูกกอดหายเลย
หายเลยหายป่วยเลยตอนแรกนอนเอาจิตอ่อนอยู่บ้าน พอได้ไรอันก่อนเหมือนแรงสู้มา
เดี๋ยววันนี้กอดไปอีกทีนะลูก
กอดไปเลย ทำไมพ่อหล่อขึ้นตอนนี้ ทำไมพ่อหล่อขึ้น แพทริก ทำไมหล่อขึ้น
มาสิ
สวัสดีครับ
และอันเลี้ยงดี
ก็จะไปเชียร์แพทริกวันที่ 4ได้ข่าวว่าจะไปร้องเพลงโรงเรียนบ้านบางกะปิ ครูแจ็คบอกว่าเดี๋ยวไปเชียร์ นี่บรรยากาศการรอ
ใช่ใช่ได้ ไม่สบายครับ โอเค
แล้วทำไมพ่อหน้าขาวขึ้นจริงๆเลย ดูพ่อและอันหล่อมากเลย
ตัวจริงหล่อ
หล่อขึ้นเยอะเลย วันนี้พ่อและอันโสดนะคะวันนี้โสด
จากนครนายก
วันนี้คุณพ่อโสดค่ะอยากถ่ายรูปถ่ายได้เลย คุณพ่อโสดค่ะ เยอะ บรรยากาศการรอคอยเลยอัน เยอะมากเลยแม่ ตอนนี้ถ่ายรูปกับคุณพ่อกับน้องไลอันไปก่อนนะคะ FC ถ่ายรูปก่อน
โอเค เดี๋ยว นะ 1 2
พ่อไม่ต้องเดินเลยพ่อ standby ไว้เลย พ่อ standby ไว้เลยค่ะ บรรยากาศนะคะ คุณแม่คนนี้แอบถ่ายรูปเนี่ยแอบถ่ายรูปเนี่ยคุณแม่คนนี้แอบถ่ายรูปคุณพ่ออยู่เนี่ยคุณแม่รักเนี่ย แม่รักโดนถ่ายรูปอีกแล้วแม่รักโดนเก็บภาพ
อ้าวใครจะถ่ายอีก
ใครจะถ่าย
ใครจะถ่ายอีกนะ
ถ่ายรูปเห็นอ่ะ นี่บรรยากาศแม่ รอเข้านะคะ เอาบ๊ายบายหน่อยพี่บ๊ายบายหน่ วันนี้มาจากนครปฐมนะคะ ลูกมาส่งลูกคอย จนกลับเลยลูกน่ารักมาก
นอนรอ
หาไม่ได้แล้วถามว่าลูกมีแฟนยังจะสมัคร เขาบอกลูกเขา40แล้วเป็นอาจารย์ เราเกษียณแล้ว
แฟนเขาอยู่การไฟฟ้า
แฟนการไฟฟ้า น่ารัก เนี่ยดูแม่แม่ แม่แม่ แม่แม่นี่ก็มาทุกงาน แอบถ่ายแม่แม่นะ วันนี้แม่ทำปากค้อนใส่เลย ค้อน ค้อนค้อนน่ารักค้อนน่ารัก ค้อนยังไงก็น่ารัก ไม่เคยพลาดสักงาน พลาดไม่ได้เดี๋ยวนอนไม่หลับ ครั้งนี้ meeting ครั้งยิ่งใหญ่ใกล้ชิดแม่แม่ มาด้วยกันตลอดหรือเปล่าเนี่ย แต่เห็นเจอทุกทีเลยแต่อยู่คนละที่ไม่เหรอ
นี่เดี๋ยวไปนู่นอีกนะคะ
ไปโคราช
วันที่14ค่ะนัดแล้ว
อ๋อจ้างไปที่บ้านเลย ฉลองอะไรก็ได้ ฉลองนาฉลองไร่อะไรเงี้ย
พี่เกดพาไปเต้
ดูแม่แม่ อลิเก แม่แม่เตรียมนะนี่พวงมาลัยแม่รุน แม่ดาวรุน อันนี้ก็ อันนี้แม่แหม่ม แม่แหม่มเยาวการแม่ดาวรุนอันนี้คนสวยประจำบ้านร้านบ้านนี้มีแล้วอัน นี่ไง อันนี้สวย สวยอาถ่าย โอเค เป็นวิดีโอนะคะ นี่แม่แหม่มกับแม่ดาวรุนเนี่ยคนนี้อยู่เมืองกาญคนนี้อยู่อยุธยามาเจอกันเพราะไรอัน โอเค สวยมากเลย เห็นไหมเนี่ยดูหน้าเขาเป็นฝรั่งเลยเห็นไหมสวยจริง เฮ้นี่ดูบรรยากาศ
หนูไม่ค่อยได้เอาหน้าเตะออกบ้านนี้
สวยสวย คุยกับคุณแม่หน่อยคุณแม่อายุเท่าไหร่อ่ะ
82
82 82แล้วก็ลูกอ่ะ
54
อ๋อ ก็ไปด้วยกันดูด้วยกันรักไรอันตลอดเลยดูไรอันตลอด
ใช่ค่ะ
ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ไม่แข็งแรง
โอ้เก่งมากเลย บางคนก็เดินไม่ไหวแล้วอยากมา
ค่ะ
บางคนอายุเท่าเราเนี่ยเดินไม่ไหวแล้วปวดแข้งปวดขา
นี่ก็
อันนี้แข็งแรง ฮะ
ขาอ่อนแรง
อ๋อขาอ่อนแรง ยืนได้อย่างนี้ไม่อ่อนแล้วเดี๋ยวไปเข้า
มาดูเลยอันเดี๋ยวว่าหายแล้ว
เดี๋ยวไรอันมานะแม่ไม่นั่งลุกยืนเลย
ขาไม่อ่อนแรง
เริ่มก็ปวดขาเลย นี่ดูแม่ยืนคอยเขาทยอยเข้าไปแล้วนะทยอยเข้าไปบ้างแล้ว คนเยอะยิ่งกว่าโรงหนัง
ใช่
นี่บรรยากาศแม่คอย3,500ยังไม่ได้เข้านะคะทดสอบขาก่อนว่าแข็งแรงไหม เนี่ยทดสอบความแข็งแรงของขาก่อน แม่ยืนคอยได้ อันนี้บัตร3,500ยังไม่ได้เข้าอ่ะ โอ้ เนี่ยคนแข็งแรงก็จะนั่งคอยแบบนี้แหละ พอไรอันมาเขาจะลุกเต้น
ออมแรงไว้ก่อนค่ะ
พอไรอันมานะลุกกันหมดเลยค่ะขาเขินหายปวดเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวตอนนี้ขอนั่งเลย นี่ห่อพวงมาลัยมาวันนี้พวงไม่โตเท่าทุกทีใช่ไหม แอบมาในกระเป๋าได้เลย แม่รัฐบอกว่า อย่าบอกนะไม่อยากให้ลูกเห็นแอบลูกมา
วันนี้ใส่ถุงมาขาเขอไม่เจ็บวันนี้นะอยู่บ้านเจ็บทุกวันบอกเจ็บขาเจ็บขา
อยู่บ้านบอกเดินกระเพกกระเพกวันนี้ลืม
ตอนนี้ลืม
เดี๋ยวไรอันมากันเต้นให้ดูนะ
ต้องให้มาปลอบใจนะ
เดี๋ยวก่อนทีเดียวหายเหมือนพี่พรใช่ไหม พี่พรหายเลย โอ้แม่
หาหมอแล้วหมอนัด
หมอนัดไม่ไปมาหา
มีนา67
นานไรอันรักษาดีกว่า ให้ไรอันรักษา นี่แม่จะเล่าให้ฟัง มีคนโทรหาครูเกต บอกว่าล้มสะโพกหักตอนนี้เป็นมะเร็งอยู่ เขาอะหมอรอวันตายแต่พอเขาฟังเพลงไรอันเขาบอกเขาไม่ตายแล้ว เขาบอกว่าไงเขาบอกไม่ตายแล้วตอนนี้เขารู้สึกว่ามีความสุขมากเลยโทรมาหาครูเกตบอกรู้เบอร์ครูเกตได้ไงเขาบอกว่าดูจาก ไอ้ YouTube มีคนขอเบอร์เราใส่ไปเขาว่าอย่างนี้นะ เขาก็โทรคุยตั้งนานบอกว่าโอ้ทำไมไรอันร้องเพลงเพราะแม่นะทุกทีรอวันตายวันนี้แม่ไม่ตายให้คีโมอยู่โรงพยาบาล โทรมา อายุจะ80แล้ว แกบอกแกเดินไม่ได้เลยแกสะโพกแกหัก โอ้ยดูที่ไรอันมัน มีบุญเป็นยารักษา แม่รัฐบอกว่าหมอนัดนานใช่ไหมปี67แม่นัดมาหาไรอันรักษาดีกว่า เนี่ยไรอันเป็นยารักษาผู้เฒ่าผู้แก่นะนี่ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนนะ มีคนหนึ่งที่มาวันนี้เขาเป็นรูมาตอยเขาเดินไม่ค่อยไหวอยู่บ้านละเอียดอ่อนพอหาไรอันยืนต่อแถวนุ่งเกงยีนหายป่วย
กำลังใจไง
กำลังใจกำลังใจ
แล้วเขาเรียกแล้ว
เรียก3,500แล้วไป3,500ไป3,500นี่ลงทะเบียนแล้ว ลงทะเบียนหลังจากตรวจ ATK แล้วได้เวลาเข้างาน4 โมงก็ลงทะเบียน ลงทะเบียนลงชื่อ ต่อคิวรอเข้าไล่อัน ดูบรรยากาศนะคะ